เฮ้ยฟาด มึงทำอะไรกูอะ
มึงอะทีบกูไหม
กูนี่ต้องถามมึงทำไมมึงมาอยู่บนเตียงกู
เออว่ะ แล้วเมื่อคืนเกิดอะไรขึ้นวะ แล้วกูคุ้นๆว่าเหมือนก่อนกูภาพตัดกู อยู่ริมแม่น้ำที่ไหนสักที่หนึ่ง
อย่ามาถามกู ยาดองเมื่อคืนมึงเล่นกูแรงมาก จำได้อีกทีกูก็ไม่อยู่บนเตียงแล้วเนี่ย
แล้วกูคุ้นๆเหมือนกูจูบใครสักคนอ่ะ
กูจะรู้ว่ามึงไหมเนี่ย กูจำได้แค่ ตะกี้มึงจะละเมอจูบกูอะ
สรุปกูฝันนะเนี่ย
ฝันเดฝันเดหรือฝันร้าย บอกมาดิ จะได้ช่วยเดาว่าเป็นใคร
มึงพูดไม่ถูกว่ะ กูรู้แต่ว่า รู้สึกแปลกๆ